ฮัลโหลค่ะ พี่คริสสีถึงแล้วนะคะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่คริสกับสีมีนัดกันที่นี่แหละค่ะ พี่คริสเขาจะมาเติมพลังชีวิตให้กับสีนะคะสำหรับวันนี้จะไม่ให้เติมพลังให้ยังไงล่ะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันนะคะสีทำงานทั้งเจ็ดวันเลย แถมยังต้องขึ้นเหนือล่องใต้อีกนะคะ ร่างกายที่แสนจะบอบบางของผู้หญิงอย่างเราจะไปทนไหวได้ยังไงล่ะคะสีก็เลยโทรปรึกษาพี่คริสค่ะ แล้วพี่คริสก็เลยนัดสีมาที่นี่นะคะ แต่สียังไม่รู้เลยค่ะว่าพี่คริสมีวิธีอะไรนะคะ ที่จะช่วยทำให้ร่างกายของสีนั้นนะคะ พร้อมที่จะลุยงานในวันรุ่งขึ้นนะคะ เอ๊ะแต่นี้พี่คริสอยู่ไหนแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะน้องสี
อ้าวพี่คริสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นบ่นว่าปวดเมื่อยเมื่อกี้โทรมานี่
ใช่แล้วสีบ่นกับพี่คริสอยู่ว่าสีเพลียมากๆเลยทำงานตลอดเจ็ดวัน
ใช่ไหม อืม จะไปทำอะไรมา อืม
โอ้ยเหนื่อยค่ะพี่คริสแล้วพี่คริสนัดสีมาที่นี่เลย
ค่ะ ก็เห็นบ่นว่าเรื่องของสุขภาพนะ เราอย่าปล่อยให้ร่างกายของเราอ่อนล้า
อืม
หรือว่าปวดเมื่อย
อย่างนี้
นะคะ มันเป็นสาเหตุของโรคอืม
เดี๋ยวก่อน พี่คริสมีเทคนิคดีๆอีกแล้ว
เอาเคล็ด
มีวิธีดีๆเคล็ดลับ
เคล็ด ลับเคล็ดไม่ลับเคล็ดไม่ลับ
เคล็ดไม่ลับ
แต่วันนี้เราจะคุยเรื่องของสุขภาพกันน้องซี
เป็น อ๋องั้นพี่คริสพาสิไปเลยดีกว่าค่ะเอาให้สิรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะตอนนี้
อ่ะไปเลยดีกว่า นะคะเชิญเลยค่ะ
พี่คริสพามาที่นี่เนี่ยสิเชื่อเลยว่าต้องมีดีกว่าพาสิไปนวดใช่ไหม
แน่นอนค่ะ สุขภาพนะคะ เราต้องป้องกันตัวเองก่อนที่จะเกิดโรคหรือว่าสิ่งอะไรที่ทำให้เราต้องอ่อนแอ
อืม
เพราะฉะนั้นมาแล้วนะคะ
อ่า นี่เลย
นี่เลย ยาน้ำสมุนไพรโหย่งเหิง อันนี้ขวดเล็กนะ ยังมี
โอ้โหขวดไฮโซมากเลยพี่คริส
ไซส์นะคะ อันนี้ภูมิใจนะคะ ที่จะบอกน้องว่าที่มานี่คือเจริญโอสถคือโรงงานของพี่เอง
อ๋อ
พี่ก็ทำน้ำยา
พามาที่โรงงานเลย
ใช่ค่ะ มียาสมุนไพรจีนนะคะก็อันนี้ได้สูตรมาเปิดเป็นบริษัทเจริญโอสถตั้งแต่ปี
อืม
สี่สาม
สี่สามห้าสามสิบป
สิบ สิบปีผ่านไปนะคะ
ีโอ้
ก็ เรียกว่ารับประทานกันมาตลอดตอนนี้สิบ
อ๋อ
สิบปีแล้วนะคะ ก็เรามีอย.ด้วยนะคะ จีสองสี่สี่ทับสี่สาม
อืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นยาแผนโบราณ
อืมได้
อืม
จดถูกต้อง
ถูกต้องตามกฎหมาย
มีอย.แล้วได้ จี เอ็ม พี แล้วด้วยใช่ไหมคะ
อ่าโรงงานได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี แล้วซึ่งเรียกว่าภูมิใจมากเลยกว่าที่โรงงานเราจะเป็น
แล้วอย่างนี้
สิบ ปีนะคะต้องถือว่าต้องผ่านแบบขั้นตอนของทาง
ได้แล้ว เพราะฉะนั้น
ระบบระเบียบอย่างมากมายก็มั่นใจ
เชื่อใจได้เลยปกติแล้วยาสมุนไพรส่วนมากมันจะมีสเตียรอยด์อะค่ะพี่คริสตัวนี้
ส่วนมากก็จะมีนะคะ แต่ว่า ของโหย่งเหิงเนี่ยนะคะทานกันมาเป็นสิบปีนี่โอ้โหทำไม่รู้สักกี่ล้านขวดแล้วนะคะเรียกว่ารับรองว่าไม่มีผลอะไรที่เป็นอันตรายนะคะกับผู้ที่ดื่มเลย
รับรองว่าไม่มี อืม อ่า
นะคะจะมีก็คือเสริมสร้างภูมิต้านทานต้องบอกน้องสิเลยนะคะว่า
ค่ะ
ยาสมุนไพรเนี่ย เขาเรียกว่าช่วยปรับหยินหยางในร่างกายตามตำรับจีนโบราณมันมีเอ่อเรียกว่า
อืม
concept สามอย่างในเรื่องของยาสมุนไพรหนึ่งดีท็อกคือเรื่องของการขับของเสียออกจากร่างกายนะคะอย่างที่สองก็คือเรื่องของเอ่อปรับ
ขับสาร อืม ค่ะ
พอขับปุ๊บก็ปรับปรับให้สมดุล
ค่ะ อ่า
นะคะความเป็นหยินหยางร้อนเย็นของเราอย่าลืมว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุทั้งห้าดินน้ำลมไฟธาตุทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อธาตุสมบูรณ์แล้วปรับสมบูรณ์แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ อ๋อ
แล้วข้อสุดท้ายคือการบำรุงสุขภาพให้แข็งแรง
อ๋อแล้วเห็นมีสองแบบแบบเนี้ยค่ะพี่คริสต่างกันยังไง
แบรนด์นี้นะคะเรียกว่าชื่อว่าหย่งเหิงนะคะหย่งเหิงก็จะเป็นเรียกว่า
ค่ะ หยงเหง
ตัวที่มีแอลกอฮอล์ถือว่าเป็นยาชนิดสมุนไพรดอง
อืม ค่ะ อ่า
เราใช้กรรมวิธีในการผลิตเป็นการดองนะคะ
อืม
ตัวนี้ก็มีตามเกณฑ์ของอย.มีมีตัวยาที่ผสมในอยู่ในแอลกอฮอล์แล้วก็มีแอลกอฮอล์นิดหน่อยเนื่องจากว่าตัวของแอลกอฮอล์เนี่ยจะช่วยเรื่องของนำเรื่องของตัวยาเนี่ยเข้าสู่ร่างกายแล้วก็กระแสเลือด
อืมได้ง่ายขึ้น
ได้รวดเร็วได้ง่ายขึ้นเรียกว่าเป็นตัวนำส่วนตัวหยงเลอร์นี่นะคะหยงเลอร์นี่ก็เหมือนกัน
เร็วขึ้น หยงเลอ
นะคะชื่อว่าหยงเลอร์หยงเลอร์นี่เราเพิ่งขอทะเบียนได้เมื่อปีสี่แปดนี่เอง
เป็นตัวใหม่
เป็นตัวใหม่คือทุกอย่างสิ่งนี้นะคะมีสามสิบกว่าตัวยาเช่นเดียวกันแต่ว่าในเนี้ยจะมีแอลกอฮอล์ที่น้อย
ค่ะ อ๋อคือสรรพคุณเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่ามีแอลกอฮอล์น้อยกว่าตัวนี
ใช่ค่ะ น้อยกว่าตัว้นี้แล้วก็คือเรียกว่าเราระเหิดนะคะเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ระเหิดเอาแอลกอฮอล์ออก
ค่ะ อืม
นะคะเหลือแต่ตัวยาเข้มข้นตัวนี้เข้มข้นมากเลยนะคะแต่ว่าอายุของยานี่คือจะน้อยกว่า
ค่ะ อืม
เนื่องจากเราไม่ใส่กันบูดและอย่างที่บอกแอลกอฮอล์ก็จะน้อยเพราะนั้นนี่ก็ระยะเวลาจะน้อยกว่า
พี่คริสบอกมาว่าตัวสมุนไพรเนี้ยมีสมุนไพรจีนกว่าสามสิบชนิด
ค่ะ
ช่วยอะไรได้บ้างคะสมุนไพรจีนสามสิบชนิดนี้
ก็นะคะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะคะเรื่องของเขากวางอ่อน
ค่ะ เขากวางอ่อน
เขากวางอ่อนนี่ก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะว่าท่านชาย
อืม อ
เสืริมสมรรถภาพ
ม อ๋อ
อ่าอันนี้ก็คือว่าคือคืออย่างที่บอกหลายๆอย่างนี้รวมๆกันอยู่ในนี้นะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อเกากี้
รวมรวม ค่ะ ค่ะ
เกากี้นี่คือบำรุงเรื่องของสายตาแล้วก็มีสารตัวเรื่องของ antioxidant
อ๋อ
ค่อนข้างเยอะทีเดียวก็เลยเคย
ต้านความชรา
ใช่ต้านความชราเคย
ต้านความเสื่อมของร่างกาย
แล้วก็ดวงตาบำรุงเรื่องของสายตาตังถังเช่านะคะก็เรื่องของชะลอความชรา
ค่ะ อ๋อก็มีสมุนไพรเยอะเลยเนาะอย่างที่
ชะลอความชราชอบไหม
ชะลอความชราชอบค่ะ
ทำให้ระบบหมุนเวียนในเลือดมันเรียกว่าทำงานได้
ดีขึ้น
สะพรั่งทั่วร่างกายค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีปักตังเซียม
ปักตังเซียม
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของเพิ่มภูมิคุ้มกันตัวโตตงช่วยในเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อ
แล้วอย่างนี้วิธีการทานยังไงคะพี่คริส
แต่ วิธีการทานใช่ไหมคะในในหนึ่งขวดของเราเนี่ยนะคะในบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีเนี่ยแก้วสำหรับดื่มนะคะ
ค่ะ จะมี แก้ว อ๋อเป็นบอกซีซี
ก็ประมาณสิบห้า ซีซีใช่ค่ะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น
อืม
เพราะว่าบางท่านเนี่ยเราไม่รู้ว่าเจออะไรมาบ้างก็จะดีท็อกก็ขับของเสียจากร่างกายก่อน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นให้ step step แรกคือ สิบห้า ซีซีก่อน
คือขีดนี้ขีดแรกอยู่ที่
ค่ะขีดแรกน้อยก่อนนะคะ
สิบห้า มิลลิลิตร ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม
อ๋อค่อยๆเพิ่ม
แล้วค่อยๆเพิ่ม ทีนี้เพิ่ม แต่ตัวพี่เองเนี่ยคือเราทานมาสิบปีละ พี่ก็ประมาณ สามสิบ ซีซี
อ๋ออย่างนี้ทานทุกวันไหมคะพี่คริส
ทุกวันค่ะ
ทานทุกวัน
ทานทุกวัน เมื่อกี้บ่นปวดเมื่อยนี่นา
โอ้โห ลองเลยใช่ไหมคะพี่คริส
นี่ ลองเลยค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะเพื่อสุขภาพและกำลังของเรานะคะ
เพื่อเรี่ยวแรงกำลังวังชาของเรา
ก็รับประทานได้เลยค่ะ
โอเคนี่นะคะ
นะคะ ก็อาจจะมีดีท็อก
อืมกลิ่นสมุนไพร
ดีท็อกเรียกว่าขับของเสียแรกๆอาจจะมีปวดเมื่อยมากกว่าเดิม แต่หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ
โอเค
ค่ะ
นี่นะคะคอยลุ้นด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยว
จะสวยขึ้นนะคะ แล้วเคล็ดลับจะสวยขึ้นด้วย
เดี๋ยวพอมาโอกาสหน้าเจอกันแล้วคุณผู้ชมจะจำไม่ได้นะคะว่าจะสวยขึ้นร่างกายดูดีขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างรสชาติไม่ได้รับประทานเยอะเกินไป
อืม
บางคนบอกยาจีนนี่แบบหูบีบจมูกแล้วก็แบบ
อืม เคยทาน
เรียกว่าดูเหมือนแบบ อะไรที่แบบน่ากลัว
ไหนๆมาที่นี่ทั้งทีนะคะพี่คริสพอจะพาสิเดินทัวร์ได้ไหมคะว่าในโรงงานมีการผลิตยังไงแล้วตัวยานี้มาแบบไหนเครื่องจักรเป็นยังไงพี่คริสพอจะพาไปได้ไหมคะ
ยินดีเลยค่ะ ยินดีเลยค่ะ ได้ค่ะ เรามีถังที่เรียกว่าหลายๆถังเลยอยู่ด้านบน
อืม
เรียกว่ายาวเลยทีเดียว แล้วก็จะมีท่อ
อ๋อ
จะสังเกตเห็นท่อนะคะ จะเป็นท่อที่เรียกว่าส่งน้ำยาจากข้างบนมา
ค่ะ ปล่อยน้ำยาจากข้างบนที่เราไว้ในถังหมักด้านบนลงมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้างบนนี่คือทิ้งไว้ประมาณสองเดือน หมักไว้ใน
อืมตามสูตร
ตามสูตรอย่างที่บอกนะคะว่าของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรที่สมุนไพรจีนที่ใช้วิธีการดองด้วยแอลกอฮอล์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ข้างบนเนี่ยสองเดือน
อ่า
พอจากข้างบนลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีถังเก็บนะคะ
ค่ะ
เก็บมาพักอีก เพราะว่ากว่าจากข้างบนมาเนี่ยเรายังไม่ได้มีการกรองเพื่อเอากากนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวยาที่ไม่ละเอียดเนี่ยเราต้องกรองก่อนนะคะ
ค่ะ ลองฟัง
แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยจะเห็นตัวกรองของเรานะคะ ก่อนที่จะกรองปุ๊บเนี่ยก็จะมีเครื่องต้มระเหิดเอาแอลกอฮอล์
อ่า
ที่ออก เพราะว่าข้างบนเนี่ยเรียกว่าแอลกอฮอล์เรียกว่าดีกรีที่มานี่
สูงยังสูงอยู่เราก็ต้อง
ศูนย์ทีเดียว นะคะเรียกว่ามาจากโรงงานผลิตแอลกอฮอล์เลยนะคะ มันแรงเกินไปสำหรับที่จะเป็นยา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พอพอพักเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเข้าระบบการระเหิด เอาช่วยให้ตัวยาคุณภาพของเขาเนี่ยยังอยู่ปกติแต่ระเหิดก็คือดึงแอลกอฮอล์ออกพอถึงเวลาปุ๊บนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะมาอยู่ในสี่ถังนี้นะคะ
อ่า
เพื่อที่จะรอเข้า process กระบวนการที่เราจะบรรจุ นะคะ
อืม
บรรจุซึ่งจะมีสายพานบรรจุนะคะ เรียกว่ากรรมวิธีต่อไป
ขอบคุณพี่คริสนะคะที่วันนี้พาน้องสิมาดูเที่ยวชมโรงงานแล้วก็ต่อไปนี้ค่ะเราก็จะไม่มีปัญหาปวดเมื่อยแล้วก็ร่างกายแบบว่าอ่อนแออีกแล้วหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆเนาะทานตัวนี้แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นอืม
ค่ะยินดีค่ะน้อง ค่ะ ค่ะ นี่เห็นไหมสดจากเตาเอาไปเลยหนึ่งขวด
โอ้โหได้อีกแล้วนะคะนี่ต้องขอบคุณพี่คริสนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มีอะไรจะบอก
ว่า
น้ำมันหมดเดี๋ยวช่วยเข็นหน่อยนะวันนี้มีแรงแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ร่วมสนุก